สวัสดีค่ะ EDIYA Coffee นะคะ วันนี้เรามีตัวเครื่องชง auto นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Doctor Coffee นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ ของทางออฟฟิศเรานะคะ ตัวนี้กำลังการผลิต หนึ่งร้อย แก้วต่อวันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เหนื่อยใจกับบาริสต้านะคะ ที่ต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะคะ หรือว่าฝีมือไม่คงที่นะคะสำหรับตัวเครื่อง auto อันนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูค่ะ ตัวหน้าจอนะคะของ Doctor Coffee นะคะ มีขนาดถึง เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวไอคอนของเขาก็จะเป็นรูปด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะหลักๆที่เราจะใช้งานนะคะ ก็จะเป็นพวกเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ อเมริกาโน่ รวมถึงตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะมีการ steam นมในเครื่องได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ สัมผัสง่ายนะคะ มีถึง สี่ เพจเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเมนูต่างๆตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้งานนี้เราสามารถปิดเปิดเมนูได้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะจะสามารถนะคะปรับในส่วนของความสูงแก้วได้นะคะ บางคนเนี่ยคือเขาใส่แก้วเล็กเลยก็ได้เป็นแก้วช็อตเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใช้เป็นแก้วสูงขึ้นมาเนี่ยเราก็ดันขึ้นแบบนี้นะคะ รวมถึงตรงนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการ steam นมนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับนะคะให้มีอากาศเข้ามากเข้าน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ ถ้าอากาศเข้าน้อยหน่อยนะคะ steam นมเนี่ยเหมือนใช้เครื่องชงเครื่องใหญ่ steam เลยค่ะในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ เขาจะมีฝาปิดให้นะคะ สามารถจุเมล็ดกาแฟได้ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะคะ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะคะ เราใช้เมล็ดกาแฟเป็นเม็ดนี้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ตัวนี้เขาก็จะมีตัวเครื่องบดในตัวนะคะ สามารถตั้งนะคะ ในส่วนของปริมาณกาแฟที่จะให้ลงได้ด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวแทงด้านข้างนะคะ ตัวนี้เขาจะดีไซน์มานะคะ ให้จุน้ำได้ถึง แปด ลิตรเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือข้อดีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ยังสามารถยกออกไปทำความสะอาดได้อย่างง่ายนะคะ เขาจะมีตัวจับอยู่นี้นะคะ ยกขึ้นแบบนี้ได้เลย อ่า นะคะ พอเราปิดร้านอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ยกออกไปทำความสะอาดได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นคอนเทนเนอร์นะคะสำหรับใส่ในส่วนของตัวน้ำนะคะ แล้วก็ตัวกากกาแฟนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ตัวกากกาแฟนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะจุน้ำนะคะที่ กดออกมาด้วยนะคะ ตัวนี้คลายแรงดันอะไรน้ำก็จะปล่อยทิ้งตรงนี้เลย เมื่อมันเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่ากากกาแฟเต็มหรือว่าน้ำเต็มแล้วหน้าจอนะคะ จะแสดงผลนะคะว่าอะไรหมดไปนะคะ หรือว่าตรงนี้จะต้องเอาเททิ้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นง่ายๆนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีกราฟิกให้ดูด้วยค่ะนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าในชุดของเราเนี่ยเราจะมีตู้นมแถมมาด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะรวมอยู่ในโปรโมชั่นของเราเลยนะคะ ซึ่งจะมีตัวอุปกรณ์นะคะ สายนมเนี่ยแถมมาให้ด้วยทั้งสองสาย สายแรกนะคะจะจิ้มจากตัวเครื่อง Doctor Coffee นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตู้ ตัวนี้เสียบง่ายนะคะ เนี่ยดันเข้าไปให้สุดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างใน อ่าตัวนี้ก็จะมีอีกสายหนึ่งนะคะ สายตัวนี้นะคะ จิ้มจากตัวด้านข้างตัวเครื่องนะคะ แล้วก็จุ่มสายให้ลงไปอยู่ที่นมได้เลยค่ะนะคะ ในส่วนของตัวดีไซน์ของตัวตู้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะออกแบบมาให้เป็นเหมือนตู้ wine cooler ซึ่งอุณหภูมิจะลดได้ต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศา ซึ่งนมสามารถอยู่ได้ทั้งวัน แต่ถ้าปิดร้านแล้วเราก็แนะนำให้เอานมออกไปแช่ตู้เย็นค่ะ จะมีในส่วนของตัวเมนูนะคะ จะเป็น Double Espresso นะคะ เรากดได้ทีละสองแก้ว ซึ่งอันนี้เราก็สามารถกำหนดนะคะ ในส่วนของตัวปริมาณได้ด้วย เดี๋ยวนี้เราจะกดให้ดูก่อนนะคะว่าตัวเครื่อง Doctor Coffee นะคะ หรือว่าเครื่อง auto เนี่ยสามารถทำหรือมีประสิทธิภาพเทียบเท่าเทียบเท่านะคะ กับตัวเครื่องชงเครื่องใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็อย่างที่เห็นที่หน้าจอนะคะ เขาจะตั้ง Pre-brewing เอาไว้ด้วยนะคะ สกัดกาแฟนะคะ ให้ออกมานะคะ มีความเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการแช่กาแฟ ซึ่งจะทำให้รสชาติดีขึ้นด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวกาแฟนะคะ ตั้งเอาไว้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ เส้นนิ่งๆมากเลยนะคะสำหรับการสกัดกาแฟนะคะ แล้วก็ตัวครีมานะคะ เอ่อ ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ อันนี้เราจะชงร้อนเสิร์ฟเลยก็ได้นะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะ หรือจะชงเย็นก็เอาเมนูที่กดนะคะ จากตัวเครื่องตัวนี้เอาไปผสมตามสูตรของลูกค้าได้เลยค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในส่วนของตัวเครื่อง Doctor Coffee นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากจะเอาไปเสริมนะคะร้านนะคะของตัวเองหรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อการทำแฟรนไชส์ก็สามารถนำตัว Doctor Coffee ตัวนี้นะคะ ไปเสริมกับธุรกิจของท่านได้เลยค่ะ